ครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับช่อง นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวคุยไปบ่นไปสไตล์ไก่ชนสำหรับวันนี้ก็เป็น EP 3 นะครับ หลังจากเอาไก่ลูบน้ำป้อนยาแล้วก็มากราดแดดอ่อนๆนะครับ นี่รับวิตามินซีเต็มๆนะครับ ยามเช้า นี่คือไก่หนุ่มนะครับ ตอนนี้ที่มีทำเนื้อทำตัวอยู่มีอยู่ 5 ตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกเพาะเองนะครับ เพาะเองกับมือเลย นะสดชื่นมากนะครับ ลูบน้ำ ป้อนยา ตากแดดยามเช้านะครับ ครับผมเดี๋ยวแนะนำไก่หนุ่มเลยนะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ ชื่อเจ้าฉัตรเพชรนะครับ ตัวนี้ตัวที่สอง ชื่อเจ้าจักรเพชรนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับ ก็ ให้ไก่ได้รับวิตามินซียามเช้าบ้างนะครับ หลังจากนอน พักผ่อนมาทั้งคืน ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ